สวัสดีครับ ผมปวิน จากอีซูซุพระนครรามอินทรา กมแปดครับ วันนี้ก็ จะมีตัว อีซูซุ MU-X ตัว Active นะครับ ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ตัวนี้ราคา ถ้าถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท แต่ว่าตัวนี้เป็นสีขาวมุก ราคาก็ เพิ่มขึ้นมาอีก หมื่นสองพัน เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ มีความหลงไหลใน MU-X แต่อยากเอาไปแต่ง นะครับ ตัวนี้เนี่ย ลูกค้านะครับสามารถเอาไปแต่ง ทำ ฟิล์มหลังคาดำได้นะครับ แล้วก็ฝากระโปรง คาร์บอนได้ แล้วก็มีเพิ่มเป็นล้อแม็กนะครับ เป็นไฟตัดหมอก สเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปเปลี่ยน เบาะหนังได้นะครับ ตัวแบบเริ่มต้นเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถือว่าถูกมาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน เนี่ย ภายในนะครับ ก็ระบบความปลอดภัย เบื้องต้นนะครับ ก็ครบครัน นะครับ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีหน้าจอให้ นะครับ ระบบ แอร์ เบรกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเบาะหนังเนี่ยถ้าลูกค้าสนใจจะเปลี่ยนนะครับ ทางเราก็มีให้นะครับ สามารถเปลี่ยนให้สาสามารถเลือกสีได้ด้วย นะครับ ตัวนี้ภายในจะเปลี่ยนเครื่องเสียง เปลี่ยนหน้าจออะไรก็สามารถทำได้ ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ที่ให้มาเลยนะครับ ก็ จะเป็นล้อแม็ก ขอบสิบเจ็ดนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนก็ไม่แพงนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายเลือกขนาด ล้อแม็กได้ แล้วก็เปลี่ยนยางได้ สเกิร์ตรอบคัน เบาะหนัง นะครับ ลองคิดดูว่ามันจะหล่อขนาดไหน นะครับ ของเรามีทั้งสเกิร์ตสปอร์ตนะครับ ทรงสปอร์ต มีหลายค่ายให้เลือก ตอนนี้ภายในก็ พื้นที่อะไรทุกอย่างนะครับ เหมือนตัวท็อปทุกอย่างเลยนะครับ สามารถปรับพับได้ทุกอย่างพื้นที่ใช้สอยด้านใน ก็ งบในการแต่งนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ ว่า ลูกค้าอยากจะแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็มีสามารถเลือกงบได้ตั้งแต่ สองหมื่นกว่าบาทนะครับ หกหมื่น แปดหมื่น หรือว่างบไม่เกินแสนนะครับ รับรองแต่งหล่อ ได้เทียบเท่ากับเกือบตัวท็อปเลยฮะ ตัวนี้นะครับถ้าไม่แต่งนะครับลูกค้าสามารถออกรถเริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับมีงบ ไม่ถึงแสนก็ออกได้ นะครับ ลอง เอ่อ ทักมาสอบถามก่อนนะครับที่เพจ อีซูซุพระนครรามอินทรา กมแปดเซลล์ปวินนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สาม ลองทักมาถามรายละเอียดก่อนนะครับว่าอยากจะแต่งอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวผมจะได้จัดโปรโมชั่นให้นะครับว่าของแต่ละอย่างแต่ละเซตมีอะไรบ้างที่สามารถที่จะแต่งแล้วก็ ทำให้ลูกค้าเสร็จสรรพเลยออกรถพร้อมเลยนะครับ หรือว่าจะเอาราคาของแต่งนะครับเข้าไปอยู่ใน ราคารถก็ได้ไป รวมในเงินดาวอะไรก็คือเดี๋ยวผมจัดการให้เสร็จสรรพเลย อีซูซุ MU-X ตัว Active นะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับตัวสีขาวตัวนี้เพิ่มแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสน เก้าหมื่นหกพัน นะครับออกรถเริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับชุดแต่งนะครับก็มีให้เลือกหลายเกรดหลายอย่างนะครับราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ หกหมื่น แปดหมื่น หรือว่างบไม่เกินแสนนะครับเดี๋ยวเซลล์ปวิน จัดแต่งให้หล่อเลยนะครับ แล้วก็ ลูกค้า นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ลองทักเข้ามาสอบถามที่เพจ อีซูซุพระนครรามอินทรา กมแปดหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สาม นะครับเซลล์ปวินยินดีให้บริการครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ให้การสนใจและก็ติดตามทางเพจนะครับ ขอบคุณครับ